สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดนะคะ เราก็มีแผนไว้ว่านะคะ เราจะทำเป็นซีรีส์ในเรื่องของการให้ความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบเกี่ยวกับซีรีส์แนวนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดติดตามเราไว้ได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับ mindset กันก่อนนะคะ เราจะบอกว่า mindset trader นะคะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังละกัน ระหว่างเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จกับ mindset ของเทรดเดอร์ที่ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ mindset สำหรับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาเรียกว่า mindset แบบผู้ป่วย3รับนั่นเองนะคะ เอ๊ะ3รับคืออะไรนะคะ เราจะรู้ได้ไงนะคะว่าเรากำลังป่วยอยู่นะคะ ในที่นี้ขอนิยามคำว่าป่วยคือจิตใจเราที่กำลังป่วยนะคะ แต่ป่วยแบบไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ รับแรกนะคะ ไม่ยอมรับนะคะ อันนี้คือ trader mindset trader ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ยอมรับนะคะ ไม่ยอมรับความผิดพลาด ไม่คิดจะแก้ไข พอแพ้แล้วก็เถียงนะคะ ต่อสู้แบบผิดๆนะคะ ยิ่งเทรดยิ่งขาดทุนเหมือนเดิมนะคะ ขาดทุนไปเรื่อยๆนะคะ สนใจแต่ผลลัพธ์ไม่สนใจวิธีการนะคะ mindset ที่พังอันที่2นะคะ ก็คือไม่รับฟังนั่นเองนะคะ ไม่รับฟังความคิดเห็นใหม่ๆ และความรู้ใหม่ๆนะคะ และไม่ฟังความคิดเห็นเพื่อจะพัฒนาการเทรดของตัวเองนะคะ เมื่อเกิดการไม่รับฟังก็จะไม่พัฒนานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของรับที่3นะคะ ก็คือไม่รับผิดชอบนะคะ ไม่รับผิดชอบการกระทำหรือการเทรดของตัวเองนะคะ โทษทุกสิ่งรอบข้างยกเว้นโทษตัวเองนะคะ พยายามหาทางลัดไปถึงเป้าหมาย เช่นลอกการบ้านแทนที่จะพยายามนะคะ หรือพยายามที่จะหา Holy Grail นะคะ หรือว่าจอกศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งไม่มีจริงในการเทรดนะคะ มันอาจจะมีก็ได้ แต่เรายังไม่เห็นนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เห็นเพราะเราไม่ใส่ใจหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องไปพินิจพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อก่อนเราก็เป็นคนที่เป็นผู้ป่วยสามรับเหมือนกันนะคะ กว่าเราจะเปิดใจในเรื่องต่างๆเนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ mindset trader ที่ประสบความสำเร็จกันนะคะ mindset แบบคนสำเร็จเขามี mindset กันอย่างไรเนาะนะคะ คนสำเร็จนะคะมักคำนึงถึงความเป็นไปได้ในเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ ชัดเจนในเป้าหมาย นั้นๆเลยนะคะ อดทนและฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อพิชิตเป้าหมายให้ได้นะคะ จากนั้นขยายเป้าหมายเมื่อเราใกล้ถึงจุดนั้นแล้วนะคะ นิสัยของคนสำเร็จนะคะ คนที่สำเร็จจะรับผิดชอบในคำพูดของตนเองนะคะ และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างเต็มใจ ยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาดและแก้ไขในทันทีนั่นเองนะคะ นอกจากนี้การกระทำของคนที่สำเร็จนะคะ คนสำเร็จจะไม่มีเงื่อนไขในสิ่งที่ลงมือทำไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แต่ต้องทำทันทีเข้มงวดและมีวินัยอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะคะ ถ้าทั้ง 3 อย่างสอดคล้องกันนะคะ หนทางความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับ mindset แต่เดี๋ยวเราจะมีเนื้อหาในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการเทรด forex การเทรดทองเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ